そうだ。
どうかお慈悲を。すべて私の案、罰は私一人に。
よし、心得たぞ。
อ่ะ โอ้โหฆ่าเลย เอาไง แต่ก็มันยอมรับผิดเนอะ มันยอมรับผิด ไหนแต่จริงมันก็ผิดแหละนะครับ เพราะฉะนั้นพวกมึงห้ามทำอีก เอานี่นะ <laughs> ธนูระเบิดเฮ้ยถอยหน่อยถอยหน่อยมันแรง <laughs> ถ้าเราใช้ธนูระเบิดใส่มันจะเป็นยังไง เอ้า
己らも佐護から消えろ。
พวกเจ้าที่เหลือใส่หัว
戻ればソータに会わせてやるぞ。行け。
<laughs> ตาย <laughs> ตายหมดเลย เฮ้ย ไม่ได้ตั้งใจให้จะฆ่าพวกมึงนะ
これは何があったのです。
เกิดอะไรขึ้นอ๋อ ใช้อาวุธผิดประเภทไปหน่อยวะ